กลับสวัสดี FC ช่องสูตรลับนำโชคทุกคนนะครับผมอ่ะ EP ที่ 4 ก็มาดูสูตรเด่นล่างอีก 2 สูตรนะ รอบที่แล้วผมลงเพิ่มอีกสูตรหนึ่งซึ่งมันหลุดนะครับ4 5 แล้วผมไปเพิ่มตัวเลขนะครับ ตรงนี้เป็น 4 5 9 เนาะรอบที่แล้วก็คือหลุดสูตรนี้ก็ลองหยุดสูตรนี้ไว้ก่อน แต่สูตรที่มาก็คือสูตรนี้นะครับ 4 5 6 4 5 6 นี้ก็มานะมาดูสูตรนี้ 2 สูตรนะมาหลังจากที่ก่อนหน้านั้นก็คือมีหลุดสูตรนี้แต่สูตรนี้ยังเข้ามาคือ 890 ออก 85 เนาะนี่ 6 นี่ 456 ก็มาที่ 36 นะครับ ก็ครั้งเดินนะครับ 3 4 5 อันนี้เดี๋ยวผมจะลองลงให้ดูนะ แต่ว่าถ้าไม่ชนผมอาจจะไม่เน้นเท่าไหร่นะครับ สูตรนี้นี่ก็คือใช้หลักหน่วยล่างบวก 9 ของที่นะครับ 4 5 ได้อย่างเงี้ยได้ 2 ตัวนะรันไป 2 ตัวแล้วก็เพิ่มบวกไป 4 แต้มอะไรประมาณนี้รอบที่แล้วมันชนที่เนี่ยผมลงสูตรนี้มามันชนที่ 4 5 มันไม่มานะ ผมไปเน้นที่ 7 4 7 5 แต่มันมาตัวนี้รอบนั้นผมเอาสูตรนี้ก็คือ 4 5 6 แล้วก็อีกสูตรหนึ่งมันได้ 6 7 8 นะครับผมก็เอาไปจับชนกับสูตรที่ได้701อ่ะ สูตรไหนเนาะสูตรนั้นอ่ะ สูตรนี้ผมเอาสูตรนี้เป็นหลักเพราะว่ามันมาดีนะ ผมก็เอาสูตรนี้ไปจับกับตัวที่มันชนตัวนี้ก็คือนี้ 4 5 6 มันก็ได้ที่ 06 นะ ตอนนั้นที่ผมลงไป แต่พอไปนับแต้มนะ ผมไปตัดออกนะครับ 06 ก็คือแต้มมันไม่ได้ มันได้ของผมมันได้แต้ม 7 ขึ้นไป ไม่มีแต้ม 6 ผมก็เลยตัด 06 ออก เพราะว่าเด่นผมวันนั้นผมได้ที่ 7 กับ 0 นะ ผมก็เน้นที่ 7 กับ 0 อยู่ เน้น 70 ด้วย 74 นะครับ 75 ไม่ได้เน้นแต่ให้กันไว้เพราะมันไม่มี 5 เนาะ สูตรหลัก 10 หลักหน่วยอ่ะหลักหน่วยมันไม่มี 5 วันนั้นอ่ะเดี๋ยวคลิปถัดไปผมอาจจะลงชุดเต็มให้สำหรับหลัก 10 แล้วก็หลักหน่วยแล้วก็มาเทียบกับตัวนี้นะครับ ไม่ต้องเอาหมดก็คือเอามาเทียบดูแล้วมันเป็นไปได้ไหมนะหลักสูตรหลัก 10 ล่างชุดเต็มกับหลักหน่วยล่างชุดเต็มนะครับอย่างเราที่แล้วผมจับแบบนี้ได้ 06 นะ <laughs> แต่ตัวสรุปแบบไม่มี 06 เน้นนะครับ ต้องขออภัยนะครับ ก็ไม่งั้นก็น่าจะมาส่วนสูตรก่อนหน้านั้นที่ผมลงไปให้ก็จะมี 1 2 3 แล้วก็นี่สูตรนี้ก็คือสูตรหลัก 2 สูตรนี้ก็ยังไม่หลุดนะครับ เดินดีมาต่อเนื่องนะครับรอบที่แล้วก็ไอสูตรนี้เข้า 6 แล้วก็สูตรนี้เข้า 0 นะครับ ก็ออก 06 นะครับจับคู่เข้ารอบนี้ผมก็ลองจับคู่ให้ก็คือ 18 11 12 28 21 22 38 31 32 อันนี้ก็คือ 9 ชุดจากตัวนี้จับทีนี้ผมจะลองเอาสูตรนี้ไปจับกับถ้าสูตรนี้มันจะได้อะไรเนี่ยรอบที่แล้วก็ 4 5 6อ่ะมันชน 6 เห็นไหมก็มาจริงๆนะโอ้เสียดายนะ ผมไม่เป็นเน้น 06 แต้มผมหลุดไงรอบที่แล้วนะแต้มมันหลุดผมก็เลยไม่ได้เน้นด้วยนะรอบนี้มาดูสูตรนี้นะครับ2สูตรนี้แล้วก็อาจจะเพิ่มลงให้นิดหน่อยตรงนี้นะครับได้อะไรเนาะนี่เทียบชนอย่างรอบที่แล้วเลยนี่นะครับ เหมือนเดิมนะครับสูตรแรกนะครับ อันนี้ก็คือท1กับท2นะครับ ท1ท2นะ3ตัวบนครั้งที่1 3ตัวบนครั้งที่2สูตรแรกก็คือ10หน่วย3ตัวบนครั้งที่1นะครับบวกกันนะครับ6 7 8นะ8 9 0แล้วก็สูตรนี้ล่ะ สูตรนี้ก็คือใช้ หน่วยครั้งที่1บวกด้วยร้อยครั้งที่2นะครับบวก9ของที่6 7 7บวก9เป็น16นะครับ6 7 8เนาะ ถ้าเทียบชน2สูตรนี้นะครับมัน เป็นยังไง8 9 0 6 7 8ชน8ก่อนหน้านั้น4 5 6 3 4 5ชน4 5ไม่มาก็คือมาแบบนี้ จับแบบนี้ อันนี้8 9 0 1 2 3อันนี้หลุดเข้าสูตรเดียว8 9 0 4 5 6นี่อันนี้6นี่4 5 6ชน3ตัวก็ไปชนกับอีก0 1ได้6 7 8ก็ชนที่6นะเดี๋ยวก็จะลองเทียบชนกับอีก0 1นะอันนี้ชนที่8 8 9 0 6 7 8แต่ถ้าสูตรนี้ ผมลองทำสูตรนี้ลงมาดูสิ บวก9คงที่อ่ะสูตรนี้มันได้ยังไง นะมันจะเดินหรือมันจะหยุด เนาะผมใช้ตรงเนี้ย ใช้เนี้ย บวก9อ่ะ ใช่ไหม ใช่9บวก6เป็น15นะครับก็จะได้5 6แล้วก็บวก4ได้0นะครับก็จะมี6 6กับ0ที่ชนตรงนี้อยู่0ชน6ตรงนี้อยู่0ชน6 <laughs> ก็ลองดูเฉยๆนะครับเนาะตรงนี้อย่างรอบที่แล้วมันหลุดอ่ะ บวก4ตรงเนี้ยนี่รอบนี้มันหลุด3สูตรนะครับแต่ถ้ายึดจากสูตรนี้ที่นี่ยึดผมให้ยึดสูตรนี้เป็นหลักก็มี8 9 0 6 7 8รอบนี้ชน8นะจะมาหรือเปล่า ชน8ตัวเดียวนะครับล่างเนาะ ทีนี้ผมจะนำมาเทียบดู ถ้าเอาสูตรนี้ รอบที่แล้วก็ สูตรเนี้ย4 5 6อ่ะ มันไปชนกับ6 7 8อ่ะ รอบนี้4มันได้อะไร มันได้1 2 3เอ้ยไม่ใช่สินี่มันได้8 9 0พูดผิด <laughs> ดูผิด890เมื่อมาเทียบกับ1 2 3มันไม่ชนนะ890มาเทียบกับ1 2 3ไม่ชนนะไปชนที่ ฝั่งสูตรนี้ก็ชนที่เลข8นะ เห็นไหม อันนี้ก็มี8ก็มี8ชนอยู่นะครับ8ชน ส่วน1 2 3ไปชนตัวไหน ไม่มี ก็ไปชนแค่สูตรนี้1กับ2สูตรนี้จะต้องเดิน1 2 3จะต้องเดิน นะครับ สูตรนี้ก็น่าจะมี1ตัว เดินแต่ถ้า1 2เดินก็คือชน8 สูตรนี้มี 8 9 0 เพราะฉะนั้นผมว่า รอบนี้นะครับ ตัวที่น่าจะเน้นที่สุดก็น่าจะเป็นเลขตัวนี้แหละนะ เห็นไหม8 9 0อันนี้ก็มี 6 7 8รอบที่แล้วรอบก่อนหน้านั้นหลุดแต่ก็กลับมาเดินต่อนะครับ นี่ชน 8 ตัวเดียว คือถ้ายึด 6 7 หรือ 9 กับ 0 น่ะสูตรนี้มันจะหลุดไงมันจะจับไม่ได้อะนะถ้าเอา 9 กับ 0 จะเอา 9 อะไร 9 1 9 2 9 3 อย่างนี้ สูตรนี้ก็จะหลุดนะครับแต่ถ้ายึดอันนี้ด้วย 8 ตัวนี้ก็มันเป็นตัวชน 3 สูตรเนี่ย8ชน 3 สูตรเลยนะครับดูจากตรงนี้เนาะ สูตรนี้ไม่มีก็จะมีสูตรนี้แล้วก็ 1 2 1 2เนี่ยถ้าจับสูตรนี้มา มันก็ชนกับสูตรนี้ที่ผมจับพอดีเลยอ่ะผมลองจับสูตรนี้ แล้วก็เอาตัวนี้เป็นหลัก 1 2 3เนาะ1 2 3นี่ก็ต้องมาตัวหนึ่งอ่ะ ฉะนั้นถ้าจะให้วินวิน วินวินนะก็มี8 6 7 8ก็จะมีนี่แหละ8นี่แหละ เนี่ย1 2 3รอบที่แล้วผมเอา8 8จับกับ4 5 6ทีนี้ถ้า8มันชนมันก็ชนอยู่แล้วก็ต้องเป็นจะ8 1 8 2 8 3ที่เด่นที่สุดเนาะ คิดว่าไหม นั่นแหละ8 1 8 2 8 3ก็น่าจะเป็น จับ2ตัวล่างนะ16 พค วันศุกร์ นะครับ ผมก็จะยึดสูตรนี้เป็นหลักที่มันเดินดีอยู่8 1 2นะครับ จับ8 1 8 1 8 2 8 3ไปเลยเนาะ8 1 8 2 8 3นะเด่นที่สุด มันก็จะชนกับสูตรนี้1 1 1 2 1 3 2 1 2 2 2 3 1 1 1 2 1 3แล้วก็2 1 2 2 2 3อันนี้วินหมดเลยนะถ้าเอาสูตรนี้ถ้าเอาจับแบบนี้นะ ถ้าเอาแบบนี้นะ8 1 8 2 8 3มันก็จะชนที่8 1 8 2 8 3 1 1มีไหมมี1 2มีไหมมีนะครับมีเหมือนกัน1 3มี2 1 2 2 2 3เอารอบนี้ถ้าจับแบบนี้ชนหมดเลยนะ ก็คืออ้าวก็เหมือนก็คือเอาชุดนี้เป็นหลักแล้วก็มาจับกับ ตัวนี้แต่ถ้าเอาชุด ถ้าเน้นจริงๆก็จะเน้นที่3ชุดเห็นไหม จับแบบนี้ก็คล้ายกันหมดเลยก็คือคล้ายเพราะว่าผมยึดสูตรนี้แล้วก็สูตรนี้ ดูแต่แล้วก็น่าจะเป็น1 2 3 6 7 8เท่า8มันจะ8 6 8 7 8 8ไม่สวยเท่าไหร่ นะก็อาจจะเป็นเนี่ยชน8 3สูตรนะครับ ชน8 ถ้าดูจากตรงนี้มันชน8 3สูตรเลย นี่ ชน8 3สูตรนะครับ ล่างรอบนี้ คอยดูหลัก10ล่างผมจะได้ตัวไหนหลักหน่วยล่างผมจะมีตัวนี้ป่ะถ้ามีก็เน้นได้นะตอนนี้ก็ผมจะให้เน้นที่81เลือกซื้อลอตเตอรี่นะ82 83นะครับ ชุดเน้น ก็จะเป็นชุดนี้3ชุดนี้ ความชนที่8นะรอบนี้จะมาได้หรือเปล่านะครับ8ชนที่3สูตรเนาะก็ถ้า8มา8วิ่ง8ล่าง81 82 83 11 12 13แล้วก็21 22 23อ่ะก็เหมือนกันกับ เพราะว่า2ตัวล่างรอบนี้ก็จะต้องมี1 2 3เน้นที่1 2 3รอบที่แล้วผมให้6 7 8มาที่6รอบนี้ล่างน่าจะยึดที่1 2 3นะครับ แล้วก็ถ้าดูจากตัวชน8ก็เน้นที่18 28 38 3ชุดเน้นเนาะ นี่จากตรงนี้ ดูแล้วก็น่าจะเป็นชุดนี้จับคู่เข้าเพราะว่ามัน2สูตรนี้มันก็เดินดีคู่กันนะครับ เดินดีคู่กันมันไม่น่าหลุดถ้าจะเป็น86 87สูตรนี้จะหลุด26 27ก็พอได้แต่ว่ามันดูแล้วมัน ชนที่8มากกว่านะรอบนี้81 82 83ชุดเน้น ถ้า6กับ7ถ้า6ไปจับ62อุ้ย72เอา6เนี่ยไม่น่ายึดเลยถ้า9อ่ะ โอ้9 9ไปจับ91 92 93ไม่ได้อีก เพราะอะไรรู้ไหม ถ้า9ไปจับ ได้ไหมหรือ0ไปจับ01 02 03 91 92 93 91 92พอได้อยู่ก็พอได้นะใช่ไหม ก็พอได้93ไม่ได้91 92ได้อย่างเดียว ถ้า9จากตรงนี้นะถ้า0ล่ะได้01 02อย่างเดียว นะทีนี้ก็รอดูว่ามัน10หน่วยบนผมจะมีไหม เนาะ ถ้า9กับ0 1 0 2 9 1 9 2พอได้แค่นั้น ตัวกันนะแต่ถ้าดูตัวชนนี่3สูตรนี่ก็81 82 83นี่แหละ เพราะว่าเด่นวันศุกร์ก็คือ7 8 9อยู่แล้ว7 8 9อยู่แล้วรอบนี้8อาจจะมาอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ ล่างก็เน้น8 <laughs> ดูแต้มล่างจะมาไหมชนที่8ตัวเดียว จะมาให้หรือเปล่า ส่วน ส่วนอะไร แต้มล่าง ชนที่1 2 3 8 1 2รอบนี้12มีสิทธิ์อยู่นะครับ น่าลุ้นอยู่ นะ น่าลุ้นอยู่12มากกว่า3นิดนึง <laughs> สองชุดนี้นะสำหรับใครที่เลือกซื้อเนาะลอตเตอรี่ก็ ผมว่าน่าจะเป็น8นี่แหละเนาะดูจากชุดเด่นๆแล้วก็น่าจะเป็น ชุดนี้81 82 83 3ชุด เท่านั้นเอง นะครับนอกนั้นก็เป็นตัวรองลงไปสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับใครที่ตามรัฐบาลไทยชุดเด่นล่างจากชุด2ตัวล่างให้ก่อนจากชุดนี้ยังไม่ได้ลงชุดเต็มให้ชุดตัดแบบชุดเน้นเผื่อใครจะชอบลอตเตอรี่จะไปจิ้มก่อนก็ผมให้81 82 83เป็นตัวที่เด็ดไปก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม